อาคารแต่ละอาคารของเราออกแบบเนี่ยก็ต้องมีเอกลักษณ์การออกแบบอาคารโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นศาสตร์อันหนึ่งเพราะโรงพยาบาลไม่ได้จำกัดเฉพาะสีขาวสีอื่นก็สามารถไปใช้ได้สีเนี่ยจะมีผลกระทบแล้วก็สะท้อนจิตใจของทางผู้ใช้อาคารอยู่ ผมฉัตรชัย ธีระวงษ์ไพโรจน์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Design Develop ใช้ชื่อว่า Design Develop Design คือออกแบบ Develop ก็คือการพัฒนาการทำงานของเราเนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อพัฒนาและรวมทั้งการเติบโตควบคู่ไปกับงานที่เรา ได้ทำออกไป สถาปนิกเนี่ยเป็นคนที่ออกแบบเป็นสร้างสภาพแวดล้อมใหม่ให้กับอาคารนะครับขณะเดียวกันสถาปนิกก็เป็นผู้ผสมผสานกันระหว่างความสวยงามคือ aesthetic กับการใช้งานคือฟังก์ชันเข้าด้วยกันแปลพื้นที่การใช้งานของคนออกมาเป็นพื้นที่ของการใช้ชีวิตขณะเดียวกันเนี่ยเป็นคนสร้างบริบทต่อสังคมในการใช้งาน อาคารโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็นกลุ่มการออกแบบกลุ่มหนึ่งที่มีความซับซ้อนมันไม่ได้ออกแบบเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอาคารอย่างเดียวมีความเชื่อมโยงกับระบบอาคารที่มีความซับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการออกแบบอาคารโรงพยาบาลเนี่ยถือเป็น ศาสตร์อันหนึ่ง ที่สำคัญกับการใช้งานโรงพยาบาลในปัจจุบันมากขึ้นก็คือการออกแบบให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่เรียกว่า healing in healthcare architecture แสงที่เกิดขึ้นนะครับแสงกระทบอย่างไรแสงเนี่ยเวลาถ้าคนไข้นั่งเห็นแสงเห็นอากาศภายนอกก็จะรู้สึกรีแลกซ์นะครับรู้ว่าเวลานี้เป็นเวลากลางวันกลางคืนฝนตกแดดออกนะครับอันนี้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนจุดสนใจของผู้ป่วยจากที่ไปโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการรักษาก็ดูสภาพอากาศนะครับเราก็เห็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมลดเสียงรบกวนนะครับในการใช้งานก็มีผลคนไข้กำลังพักอยู่มีเสียงรถเข็นนี่เราเชิงสถาปัตยกรรมก็คือการทำพื้นที่ที่ absorb เรื่องเสียงได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพอากาศให้มีคุณภาพอากาศที่ดีนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมคือเอา landscape เข้ามาใช้ในการใช้งานสีในอาคารนะครับสีจะมีผลอย่างมากต่อผู้ป่วยนะครับพวกนี้คือการทำเรื่อง healing ซึ่งยังมีบทบาทในการที่จะลด stress ต่างๆให้กับผู้ป่วยว่าจะมาใช้งานในอาคาร สีเนี่ยมันมีบทบาทในการที่จะมาช่วยกระตุ้นความรู้สึกของผู้ป่วยนะครับ เดี๋ยวนี้การที่จะเอาสีมาเรื่องของการเยียวยา เรื่องเกี่ยวกับการใช้ในการรักษาทางด้านจิตวิทยาอย่างสีโทนที่สนุกสนานเนี่ยเรามักจะใช้สีเหล่านี้ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเด็กคือสีบางสีที่ต้องการให้รู้สึกพักผ่อนหรือผ่อนคลายขึ้นก็เอาสีโทนที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้สีเขียวสีฟ้าเข้ามาใช้ที่เป็นธรรมชาติเข้ามาใช้มากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยห้องที่มี stress เยอะๆอย่างห้องทำ CT สแกนหรือห้องที่เป็น MRI นะครับเวลาผู้ป่วยเนี่ยก็จะเอารูปประดับ ceiling ที่เป็นสีแล้วก็เป็นลวดลายต่างๆที่เป็นดูเป็นธรรมชาติเข้ามาใช้ นอกจากความสวยงามของสีแล้วนะครับคุณภาพของสีก็จำเป็นนะครับคือสีเนี่ยต้องเป็นสีที่ไม่มีวัตถุเกิดอันตรายเช่นวัตถุที่เป็นสารตะกั่วอย่างเราทราบว่าสีสมัยก่อนมีวัตถุของสารตะกั่วเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าสีเดี๋ยวนี้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นสีที่เรามาใช้ส่วนใหญ่จะเลือกสีที่มันมีความรู้สึกว่าไฮยีนต่อการใช้งานกับผู้ป่วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับโรงพยาบาลไม่มีวัสดุหรือสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานเข้ามาใช้ในตัวโรงพยาบาล โรงพยาบาลสมัยใหม่จะดูไม่ค่อยเป็นโรงพยาบาลแบบยุคเก่าๆละมันมีความเอาเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเราออกแบบโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเราเนี่ยเราออกแบบโรงพยาบาลมาเพื่อให้โรงพยาบาลเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขณะเดียวกันให้คนมาใช้อาคารได้มีความใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการออกแบบโรงพยาบาลก็ผสมผสานกัน มากขึ้น บริษัท Design Develop เนี่ยตามที่คุณมติให้หลักคิดเอาไว้ว่าเราเป็นบริษัทชื่อ Design Develop ที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาควบคู่กันไปเพราะนั้นการพัฒนาหมายถึงว่าเราได้มีการเรียนรู้นะครับเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดเรียนรู้สิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมในองค์ประกอบเหล่านี้ครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นปรัชญาหลักหรือ core philosophy ของเรานะเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ความจริงใจกับลูกค้าเราที่มาใช้งานเรานะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อสังคมกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับว่าออกแบบมาแล้วตึกนี้ก็ต้องมีเรียกว่า sustainable นะครับมีความยั่งยืนกับอาคารในการที่จะทำให้อาคารนี้เติบโตไปด้วยกันกับสภาพแวดล้อมกับสังคมนะครับอันนี้เป็น core philosophy ของเรา